สวัสดีค่ะ บัว สโรชาจากเพจ Updo by BuaBlink ที่ ATH Channel บน YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบัวจะมาสอนสาวๆทุกคนนะคะทำผมทรงเจ้าหญิงแบบนี้นะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆเลย ไม่ว่าจะหันซ้ายหรือแลขวานะคะ ทุกคนก็อยากจะเป็นเจ้าหญิงกันทั้งนั้นเลยนะคะบัวก็เลยจะมาสอนทรงเจ้าหญิงง่าย ๆ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วทรงเจ้าหญิงแบบนี้นะคะบัวก็จะมีขั้นตอนการเตรียมผมดังต่อไปนี้ค่ะ นั่นก็คือการสระผมด้วยแชมพูและครีมนวดจาก Sunsilk Healthier and Long ค่ะ ที่จะทำให้ผมยาวของบัวเนี่ยดูสวยแบบมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็บำรุงต่อด้วยเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็น leave-on สีเขียวจาก Sunsilk ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นไอเทมโปรดของบัวในตอนนี้ก็ว่าได้เลยนะคะ เพราะนอกจากมันจะมีกลิ่นที่หอมสดชื่นแล้วเนี่ย ที่สำคัญก็ยังทำให้ผมเนี่ยแข็งแรงด้วยนะคะ วิธีใช้ก็คือบีบลงบนฝ่ามือนะคะ แบบนี้นะคะ ปึ๊บ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ลูบไล้ตั้งแต่โคนผมจรดปลายผมลงไปเลยค่ะ โดยที่เหมือนเดิมนะคะโบก็จะเน้นที่ปลายผมเป็นพิเศษนะคะ เพราะเป็นจุดที่จะโดนความร้อนมากหน่อยนะคะ แบบนี้ แต่ก่อนที่จะม้วนค่ะ บัวมีอีกหนึ่งไอเทมค่ะ นั่นก็คือเจ้า TRESemme Heat Tamer Protective Spray ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสเปรย์กันความร้อนนะคะ สาวๆ คนไหนที่ชอบม้วนผมเนี่ยก็ต้องฉีดตัวนี้ก่อนนะคะ โดยวิธีการก็คือฉีดลงไปเลยค่ะ บนผมแบบนี้นะคะ ฉีดให้ทั่วเลย เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวบัวจะรอให้ผมแห้งแล้วเราจะมาเริ่มม้วนผมกันเลยค่ะ สำหรับที่ม้วนผมที่บัวใช้ในวันนี้นะคะ คือที่ม้วนผมแกนกลมไซส์ 25 มิลค่ะ ถุงมือกันความร้อนก่อน ปึ๊บ วันนี้นะคะ วิธีการม้วนของเรานะคะ ก็คือการม้วนแบบ random ค่ะ คือจะม้วนเข้าม้วนออกสลับกันไปนะคะ โดยที่ลอนวันนี้เนี่ยจะต้องแน่นนิดนึงค่ะ แล้วเราจะม้วนแบบนี้ไปจนหมดศีรษะเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วต่อไปนะคะโบก็จะแบ่งผมด้านหน้าเป็นสองฝั่งนะคะ ใช้หางหวีช่วยก็ได้นะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บปากเป็ดพักเอาไว้ก่อนค่ะ โอเค แล้วโบก็จะมายีผมด้านบนนะคะ ให้ทุยสวยค่ะ โดยที่โบจะมีอีก1ไอเทมค่ะ นั่นก็คือ TONI & GUYS Volume Plumping Mousse ค่ะ โดยวิธีการใช้นะคะโบจะเขย่าก่อนนะคะ แล้วก็จะบีบลงมาเลยที่ฝ่ามือแบบนี้นะคะ จะได้เป็นเนื้อมูสน้ำหนักเบานะคะ ขยี้แบบนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผมพองแล้วก็ดูมีวอลลุ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งเหมาะกับผมดัดลอนมากๆเลยค่ะ ลูบลงไปเลย แล้วเดี๋ยวพอเจ้ามูสเนี่ยแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมายีผมกันค่ะ โดยที่โบจะแบ่งผมข้างบนนะคะ แบบ นี้นะคะ แล้วก็จะยีแบบนี้ค่ะ ยีเบาๆไม่ต้องเยอะมากนะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยลงมาค่ะ แล้วหวีผมข้างบนให้เรียบด้วย นี่นะคะ แล้วโบก็จะ จับผม แบบนี้นะคะ แล้วบิดทวิสต์ อย่างนี้นะคะ แล้วดันขึ้นมาข้างบนค่ะ แล้วติดกิ๊บดำให้แน่นเลย โอเค จัดทรงนิดนึง ค่ะ แล้วโบก็จะบิดทวิสต์ผมด้านหน้านี้นะคะ เอากิ๊บปากเป็ดออกเลย แล้วก็จะแบ่งผมด้านหน้าแบบนี้นะคะ เป็น2ส่วนนะคะ แล้วก็เอามาบิดทวิสต์กันแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่บิดเนี่ยนะคะโบก็จะดึงผมตรงนี้นะคะ ให้ฟูนิดนึงด้วย ดึงผมค่ะ พยายามเบามือหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราดึงแรงๆเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะคะ ดึงเบาๆให้ฟูแบบมีวอลลุ่มค่ะ พอเสร็จปุ๊บโบก็จะ เอามาบิด ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ บิดตรงส่วนกิ๊บที่เราทำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกิ๊บดำให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ สเต็ปเดิมเลยคือแบ่งผมเป็น2ส่วนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามา บิดกัน แบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงเบาๆ แล้วก็เอามาไขว้กันที่ด้านหลังค่ะ ติดกิ๊บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วโบก็จะตกแต่งผมนะคะ ด้วยที่คาดผมสีเหลืองสุดน่ารักค่ะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่แหละค่ะ ลุคเจ้าหญิงที่ทำได้เองง่ายๆนะคะสำหรับ product ที่โบใช้ในวันนี้เนี่ยสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วถ้าสาวๆคนไหนไม่อยากจะตกเทรนด์อัปเดตผมทรงใหม่ๆกับบัวนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่ ATH Channel บน YouTube ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เฮ้